แกงเปรอะกระดูกหมูอ่อน รับรองว่าแซ่บเวอร์พี่น้องเอ้ยน้ำปลาแดกนัวๆ ไปครับ ไปกินกับปยีซีนะครับเนาะว่าที่แซ่บก็แซ่บก็จังไป ลองรสชาติดูสิพี่น้องไปครับ ครับสวัสดีพี่น้องนี่ครับมา แกงเปรอะหน่อไม้พี่น้องเอ้ยพูดละครับ กระดูกหมูอ่อนอาหยะอยู่พี่น้องเอ้ยพูดละ คักพี่น้องคักมามาพี่น้องมา อย่า นี่บ่พอได้เลยพี่น้องอีกอย่าอีกอ่ะ อย่าเต็มหม้ออาหยะอยู่พี่น้องเอ้ย แจ่วขมๆ ข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ยมา กินข้าวนำกันพี่น้อง ตอนเฮ็ดบ่ไทยเบิ่งดอกพี่น้องเตาแก๊สเพิ่นยังมีซีมีปัญหาแกงใส่น้ำหม้อหุงข้าว หลายคักหลายเนี่ย ใส่กระดูกหมูอ่อนพี่น้องเอ้ย อีกกับพี่น้องเอ้ย เต็มหม้ออาญาอยู่เลย พี่น้องเบิ่งนำ อย่า นัวพี่น้องนัว กระดูกหมู แซ่บ พี่น้องเอ้ยหน่อไม้ มันห่วงบ้าน ลองเอามาให้ นี่มันคืออันนั่งกระป๋องมา หนังกระดูกหมูอ่อน บ่อยหน่อยเทว่าไม่ได้หน่อยไหมพี่น้อง เต็มมันนี่อายะอยู่ เทสถาดมา สู่พี่น้องกิน เผ็ด ยังไงพี่น้องเนี่ย แกงเปรอะหน่อไม้ สูตรบ้านๆของพี่น้องเลย ที่สั่งพ่อสั่งแม่ให้ได้กินบ้าน หน่อไม้หลายเนาะ หน่อไม้ใช้คุ้มพีซีหลายเลยครับ ขึ้นเขาไปเอา อากาศฝรั่งฮ้อนพี่น้องนะ มันฮ้อนเป็นเผ็ด พี่น้อง นี่มันหน่อยๆเด้อ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ โอ้ ใส่ลูกโดดหลายพี่น้องเอ้ย ไม้ฮวกฝรั่ง จุดงานคืออยาก พี่น้องเอ้ย แซ่บแท้ว่ะ ของสั่งยำก็รู้ว่า มีคำบรรยายพี่น้องเลย ใส่ลูกโดดแล้วมา หมูอ่อน แซ่บพี่น้องเอ้ย ถ้ามันเตาแก๊สดีๆ ก็จะเปิดถ่ายทำตอนที่พี่น้องเฮ็ดอยู่เบิ่งอยู่ดอก นี่หม้อ ได้ใส่หม้อหุงข้าวแกงพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย ใส่เอา ใส่เอา เผ็ด หอมปลาร้า หอมกระชาย หุยหุยพี่น้องเอ้ย หมูอ่อน เผ็ดแซ่บ แซ่บเลยก็เด็ดครับพี่น้องเลย ครับ คลิปนี้พี่ซีเอาไว้เท่านี้นะพี่น้องเนาะ นี่คลิปยาวเกินพี่น้อง โอ้ จังซี่เลยพี่น้องเอ้ย ถ้ามักอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำกันในเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ หรือ FC ทั่วโลกเข้ามาเบิ่งแกงเปอะพ่อใหญ่ศรีมื้อนี้ รับรองว่าเด็ด เจอกันใหม่คลิปหน้า